เสสังมังคลายาจามะ
เราคือต้นกลางสวรรค์
ท่านสาธุชน
เรามารวมสร้างสรรค์สิ่งด
ผู้มีความสนใจีในธรรม ทั้งหลาย
พร้อมจะตามพ่อไปในทุก
การบรรยายเรื่อง
ที่เหนื่อยเพียงใด
พุทธธรรมนำสุข
นานเพียงใดทุ่มเททั้งใจ
ในครั้งนี้ อาตมาจะ กล่าว โดยหัวข้อว่า สิ่งที่ดีที่สุด ที่ชาวพุทธ ควรได้รับ สิ่งที่ดีที่สุด ที่ชาวพุทธควรจะได้รับ เพื่อไม่ให้เสียทีที่ เป็นชาวพุทธ เราเป็นชาวพุทธกันแต่ชื่อไม่ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ที่ชาวพุทธควรจะได้รับ มันก็ต้องน่าละอาย มันจะต้องลงไปถึงกับว่าละอายแมว แมวมันเป็นแมวมันชื่อว่าแมวมันก็ทำหน้าที่ของแมว 100% เมื่อชาวพุทธเรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธทำหน้าที่ของชาวพุทธ ไม่ได้ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เป็นเอาเสียเลยก็น่าละอายแมว หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้สำนึกในข้อนี้ กันให้มาก อย่าให้เสียทีที่เป็นชาวพุทธ แล้วก็ไม่มีเกียรติแห่งความเป็นชาวพุทธเอาเสียเลย สิ่งที่ชาวพุทธควรต้องได้ต้องมีนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายจะต้องสนใจ เราจะใช้คำว่าสิ่งที่ชาวพุทธ ต้องมีให้ได้ รู้สิ่งที่ชาวพุทธอาจจะมีได้ รู้สิ่งที่ชาวพุทธควรจะมีได้ นี่ จะระบุลงไป โดยชื่อที่ค่อนข้างจะประหลาดประหลาด ว่าความเป็นอริยเศรษฐี เชื่อว่าท่านทั้งหลายคงไม่เคยได้ยินไม่มีใครเคยได้ยิน คำว่าอริยเศรษฐี เคยได้ยินคำอื่นเช่นว่าอริยทรัพย์อริยบุคคลเป็นต้นเดี๋ยวนี้มาเรียกว่า อริยเศรษฐี ก็คือเศรษฐีที่เป็นอริยสาวก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ชาวพุทธคืออะไร นี่เป็นปัญหาแรก ชาวพุทธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะว่าเขาได้รู้สิ่งที่ควรรู้คือสิ่งที่ดับทุกข์ได้แก้ปัญหาได้ เขาจึงตื่นจากหลับแห่งความโง่หลับแห่งอวิชชาหลับแห่งกิเลส เขาตื่นอยู่ด้วยความรู้ดังนี้แล้วเขาก็เป็นผู้เบิกบาน คือมีความสุข อันแท้จริง ที่มนุษย์ควรจะต้องมี เขาต้องรู้สิ่งที่ควรรู้ก่อน คือหนทางที่จะ เอาตัวรอดให้ได้ รอดตนเองแล้วก็รอดของผู้อื่น เรียกว่าเขามีหน้าที่ที่จะช่วยตนเองและช่วยผู้อื่น นี่คือสิ่งที่เขาควรจะรู้คือรู้ว่าช่วยตัวเองอย่างไรช่วยผู้อื่นอย่างไร เขาจึงมีความตั้งใจว่าอย่างกว้างขวางว่าจะช่วยทั้งตัวเองและผู้อื่น จึงทำงานมากพอสำหรับจะช่วยทั้งตัวเองและผู้อื่น และความรู้ ที่ครบถ้วนของเขานั่นเอง ทำให้เขารู้ว่าเขาจะต้อง ทำงานอย่างไรมีจิตใจอย่างไรในการทำงาน มีความรู้ในเรื่องทำการงานถูกต้องแล้วก็ทำงานสนุกเพราะว่างานนั้นคือธรรมะสูงสุดของมนุษย์เรา
ก็ตามเจตนาเจ้าภาพ ถือเป็นการ เสวนาธรรมให้ฟังกันแล้วกันเป็นการพูดคุย หรือจะเรียกตามภาษาพระไตรปิฎกก็คือการแสดงให้ฟังอะไรการแสดงธรรมให้ฟัง และกิริยาการฟังธรรมมันก็มีหลายรูปแบบนะก็คือ เป็นรูปแบบระเบียบพิธีการเป็น ลักษณะอะไรก็แล้วแต่มันมีหลายวิธีการ ทีนี้วันนี้จะให้ฟังแบบ เสวนา ก็จะพูดลำดับให้ฟังว่าการฟังธรรมเป็นเรื่องจำเป็นสำคัญจริงๆโยม ถ้าคนเราขาดการฟังแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเราเกิดมามีหูแล้ว ไม่ใช้หูให้เป็นประโยชน์ แต่ว่าปราชญ์บัณฑิตบอกว่ามีหูแล้วใช้หูให้เป็นประโยชน์คือ เอาไปฟังธรรมะที่เอาไปฟังธรรมจากนักปราชญ์บัณฑิตเนี่ยไปฟังธรรมจาก ผู้เผยแผ่ศาสนาหรือจากมุนีจากผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรมเราก็เอาหูเนี่ยไปฟังธรรมเขาเรียกว่าเสวนาจะพารานัง ให้เสวนาพูดคุยสนทนาไต่สวนสอบถามธรรมะกันว่าอยากรู้สิ่งนี้อย่างนี้เป็นยังไงแล้วก็ผู้เป็นมุนีผู้เป็นปราชญ์บัณฑิตก็จะอธิบายให้ฟัง อย่างถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไงก็ผู้เป็นปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิตก็จะอธิบายให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี้จะเข้าถึงพระพุทธเจ้าได้ด้วยวิธีไหนผู้เป็นปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิตผู้รู้เขาก็จะอธิบายให้ฟังว่าเข้าถึงพระพุทธเจ้าแบบนี้แบบนี้ ก็คือต้องเริ่มต้นจากการทำตัวเองให้เป็นคนมีศีลก่อน ทำตนให้เป็นให้ตนเองให้เป็นคนมีศีลก็คือว่า ตั้งเจตนาไว้ว่า เราจะเป็นคนดีละ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างว่าต่อไปนี้ฉันจะพยายามจะไม่โกรธละต่อไปนี้ฉันจะพยายามจะไม่เครียดแค้น จะไม่ โกรธลำเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทหรือคิดไม่คิดด่าไม่คิดทำร้ายใครละมีเจตนาแบบนี้ เจตนาแบบนี้แหละที่จะทำให้ดวงจิตเนี่ยเดินเข้าสู่ ศีล โดยตรง คือเริ่มต้นจากเจตนานี่แหละคนจะมีศีลคือเริ่มต้นจากเจตนา เจตนาหรือจิตใจเป็นใหญ่จะสำเร็จผลด้วยจิตจิตเป็นใหญ่จิตเจตนาเป็นใหญ่เจตนาคือตัวกรรมเนี่ยเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าภาพมีความปรารถนาที่จะทำที่บ้านเนี่ย คือเจตนานั่นเองเจตนาว่าตั้งใจจะให้เป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจเป็นบุญเป็นกุศล สร้างบุญบารมีให้กับบ้าน พอสร้างบุญบารมีให้กับบ้านนี่คือมาจากเจตนาของเจ้าภาพเลยเจตนาเจ้าภาพว่าตั้งใจ ทีนี้เมื่อพระสงฆ์มาที่บ้านปุ๊บสิ่งที่พระสงฆ์มาแสดง หนึ่ง โยมอาราธนาพระสงฆ์ ให้ศีล พระสงฆ์ก็ให้ศีลการให้ศีลนั้นหมายถึงเป็นการแสดงให้รู้ว่า พวกเรานั้น น้อมรำลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นเอง การสมาทานศีลเพื่อเป็นการ สะกิด จิตใจของเราเนี่ยให้ตื่นขึ้นมาให้มีสติขึ้นมา การสมาทานศีลเพื่อให้เราเนี่ยมีสติมีสมาธิตั้งมั่นขึ้น แล้วก็มีจิตน้อมต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็สอนไว้แหละศีลเรื่องศีลก็ดีเรื่องทานก็ดีเรื่องสมาธิเรื่องภาวนาเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้แต่วิธีการน่ะ วิธีการ เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องทำแบบไหน มีแต่สมาทานแล้วก็แล้วไปแต่วิธีการที่จะเข้าถึงศีลน่ะ แม้กระทั่งความหมายของศีลแม้แต่ความหมายของ คุณค่าและความหมายของการให้ทานน่ะคืออะไรอันนี้เป็นธรรมะชั้นละเอียดชั้นสูงขึ้นไปแล้วแต่วันนี้เราพูดถึงเจตนาของเจ้าภาพว่า ต้องการให้บ้านเรือนเป็น มีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นได้ทำบุญให้กับบ้านได้เป็นบารมีให้กับบ้านเรือนของตนเองด้วยการทำบุญให้ทานรักษาศีล แต่โยมก็เน้นอยู่แล้วตามเจตนาตามวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของชาวพุทธเรา ก็มีความเชื่อว่าได้ถวายอาหารแก่สมณะภิกษุสมณะภิกษุสมณเณรได้ถวายอาหารปัจจัยสี่แก่พระภิกษุสมณเณรหรือได้ บำรุงพระภิกษุสมณเณรนักบวช ผู้ทรงศีล ให้เป็นอยู่ได้โดยเป็นการคล้ายๆกับเป็นการ อนุเคราะห์สงเคราะห์พระสงฆ์ ให้อยู่ได้ ให้เข้าใจว่าถ้าพระสงฆ์อยู่ได้ก็หมายถึงว่า ศาสนาก็อยู่ต่อไปได้ที่มีศาสนาอยู่มาจนทุกวันนี้ก็เพราะว่าชาวพุทธในอดีตบำรุงพระสงฆ์สนับสนุนพระสงฆ์ให้พระสงฆ์ได้มีโอกาส 1เผยแผ่2ได้ศึกษา3ได้ปฏิบัติภาษาธรรมะก็เรียกว่า สงเคราะห์พรหมจรรย์ อนุเคราะห์สงเคราะห์พรหมจรรย์ของพระสงฆ์ ให้พระสงฆ์เป็นอยู่ได้ในเพศ ให้บุคคลคนนี้อยู่ในเพศสมณะภิกษุสงฆ์อยู่ได้ด้วยการได้รับการอนุเคราะห์สงเคราะห์จากคฤหัสถ์ฆราวาสคนหนึ่งหรือบุคคลคนหนึ่งเข้าไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ บำรุงให้นักบวชบุคคลนี้อยู่ได้ เมื่อภิกษุสามเณรรูปนี้อยู่ได้จากการประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศึกษาเราเรียนเผยแผ่ ในการประกาศธรรมอันสมควรทำแก่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือหมายถึงว่าศาสนาก็อยู่ได้ศาสนาอยู่ได้เพราะอะไรวันนี้ <coughs> ศาสนาอยู่ได้พุทธศาสนาอยู่ได้เพราะโยมนาคและโยมคันชิตโยมสำราญหรืออีกหลายๆคน มาบำรุงพระสงฆ์ด้วยอาหาร ด้วยธรรมของตนเองเขาเรียกว่าธรรมสงเคราะห์ธรรม ธรรมของโยมก็หมายถึงว่าโยมมีความเสียสละ ธรรมของโยมก็หมายถึงว่าโยมเอาศีลอันเป็นที่รักของตนเองเนี่ยมาแสดง มาใช้เอามาใช้กันเลยกัน โยม เอาธรรมของโยมเนี่ยคือผู้เคารพธรรมเนี่ยผู้คิดถึงธรรมตอนนี้โยมมาแสดงถึงธรรมานุสติ แสดงถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ แสดงถึงธรรมที่ตนมีอยู่แล้ว ออกมาซึ่ง อันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้แหละเป็นมงคลพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตของเรานั้นทุกอย่างมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วแต่เราจะนำมาปฏิบัติในส่วนไหนบ้างวันนี้โยมได้บำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีเมตตาบารมีคือได้มีความเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่พระภิกษุสงฆ์ สิ่งเหล่านี้ด้วยอานิสงส์ของการบำรุงพระสงฆ์ก็คือบำรุงพระศาสนา ทำให้พระศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองและอยู่มีอายุยืนยาวต่อไปได้เพราะอานิสงส์ที่ญาติโยมทั้งหลายทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกาสงเคราะห์อนุเคราะห์พระสงฆ์ดังที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาสิ่งแค่นี้ก็เป็นมงคลและโยมขอโยมเจ้าภาพเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นมงคลและสิ่งที่เป็นมงคลวันนี้ย่อมเป็นที่ชอบใจของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่ชอบใจของเหล่าเทวดา พระภูมิเจ้าที่เนี่ยหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผีบ้านผีเรือนเนี่ยนี่ก็เป็นภูมิที่เหมือนกันพระภูมิ ภูมิเทวดาภูมิมานังเทวานังที่พระสวด คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทวดา บุญกุศลบุคคลใดเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็เพราะบุคคลนั้นมีศีลมีเมตตา มีศีลหอมทวนลมมีศีลอันเป็นที่งดงามมีศีลเป็นเครื่องประดับเป็นที่ชอบใจของเหล่าเทวดามนุษย์ทั้งหลายเมื่อเทวดาเขาชอบใจบุคคลบำเพ็ญกุศลเขาก็จะอวยพรให้บุคคลคนนั้น ที่บำรุงพระสงฆ์บำรุงศาสนาให้เป็นอยู่ได้ย่อมเป็นที่รักดังที่กล่าวมา ขอเหล่าเทพเทวาทั้งหลายจงมาร่วมอวยพรชัยให้เจ้าภาพและทายกทายิกาทุกท่านทุกคน จงเจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทั้งปัจจุบันและอนาคตจนถึงความพ้นทุกข์มีกำลังแห่งสติมีกำลังแห่งสมาธิมีกำลังแห่งปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงบรรลุถึงธรรมอันพ้นทุกข์ทุกประการและปัจจุบันสมัยจงเจริญด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิเบียดเบียนและจงเจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติตลอดกาลนานทุกประการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ
สิบนิ้วประนมก้มกราบองค์พระรัตนตรัย นอบน้อมกายใจ ด้วยศรัทธาในคำสั่งสอน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นสิ่งแน่นอน ศีลห้ารักษาอย่าโคลนดังคำสอนแห่งพระพุทธองค์ ปาณาติปาตา เวรมณี หยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวีหยุดเบียดเบียนชีวิตใดๆอทินนาทานาเวรมณี หยิบฉวยของเขาไม่ดี ต้องเป็นหนี้ตามชดใช้กรรม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ผิด
ถวายปัจจัย
นำเลย
ตั้งนะโมพร้อมกันด้วยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
องค์ใดพระสัม พุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุวิสุท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธสัน ดา น ตัด มู
สุทินัง
ล กเลสมา
วัตเมธานัง ปัจจยทานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานังโหตุ ทุติ